วันนี้นะครับมีมือมาจากดารานะครับ เรายังไม่รู้มือเลยนะครับ แต่ว่าโค้ชปุ้ยพามานะครับ บอกว่ามีคิวส่วนตัวมาด้วยประเด็นนะ <laughs> เราก็เลยส่งเจ้าบีมลงไปรับแขกนะครับ
เมื่อวาน คิวเมื่อวาน
เอาเม็ด ใบแดงพอ
ใบแดงพอ
ดวนเอาใบแดงพอนะครับ ยังไม่รู้มือกันนะแต่ปุ้มปุ้ยนี่ไงมาแล้ว พี่เบิร์ดมาแล้ว
เอา
ปุ้มปุ้ยบอกว่ามือเดียวกันนะเราก็ เอาเดียวเป็นเดียวนะ ปุ้มปุ้ยนี่คือโค้ชปุ้ยนะครับ พี่เบิร์ดมาแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยพี่ต้นวังตอ มีคิวส่วนตัวมาด้วยนะครับ ตามเชียร์ด้วยนะครับ ว่าเจ้าบีมจะ ต้านอยู่หรือเปล่านะ ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นเลยครับวันนี้ว่า ขนาดไหนนะครับ แต่มีคิวส่วนตัว บีมสู้นะ เฮ้ยมานี่มาบอกแผนก่อน แผนเราคือ เอ้ยถ้าลูกไหนไม่ชัวร์
กัน
กันนะ
อ่า
อย่าประมาทนะ
ไม่ประมาทเพราะ
คือถ้าลูก แบบ 20-30% นี่ไม่เอานะ
ว่าเขาไม่เคยเจออะ ไม่เอา
ลูก 20-30% นี่เองก็ชอบสู้ แต่ต่อไปนี้เราก็กันไว้ก่อน
กันไว้ก่อนเพราะเรายังไม่รู้มือเขา
อ้าว ปุ้มปุ้ยพามาแล้วนน
ไอ้เบิร์ดนะเล่นกันอยู่โต๊ะกันไม่หลวงอ่ะเสีย
เดี๋ยวให้ดวลกับเจ้าบีมก่อนหนึ่งตา มา เตรียมดูนะครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวมีกระดาษทรายมาแต่งหัวคิ้วด้วยนะครับ ประเด็นโอ้โหไม่ธรรมดา
หน่อยมาถามไปค่ะ
เอามา
เอาไปแล้ว
เอาบีมไปเลยบีม เอาเม็ดหนึ่งใบแดงพอนะครับเพราะเราไม่รู้มือเขาอะว่า ยังไงไม่ใช่มายิงชวกชวกชวกแล้วก็ยุ่งเลยนะ เจ้าซิ่งไม่มานะครับ เจ้าซิ่ง โอ้ยบีมเปิดน้ำหนักไม่ได้ครับเละครับ โอ้ยบีมเปิดอย่างนี้
เอาก่อนเนาะ
เอาเลยแล้วลูกนี้ต้องเอาแล้ว
ลืมยืมไฟให้หน่อยดิ ที่หายเมื่อวาน
แค่
มันบอกว่าสีเหลืองเนี่ย
ผมสีฟ้า
ออกมาอยู่ไหน
หน้ารถเลยพี่
โอ้โหทำตัวกินเขียวนะครับ หรือกินเหลือง
ดูหน้ารถแต่ น้ำอะไรเนี่ยน้ำอมฤต
1 เม็ด นับจ่ายท้ายก็ได้หรือยังไงหรือจ่ายเลย
ซื้อปลาเมื่อวานแม่ง
นับเลย
เสียเลยจากนั้นน่ะ ต้องใจ
พี่ต้นเอาแล้วครับพี่ต้นมาถึงก็โบ๊ทก่อนเลย
บอกว่าซื้อปลาปุ๊บเสียปั๊บเลยอ่ะ
2 เมตร
โอ้
เจ้าบีมเปิดไม่ดีนะเมื่อกี้ถือว่าเปิดอ่อนกากมาก
เขาชิง แรงดำ
<laughs> เปิดจอนะครับเมื่อกี้คือเปิดเอาใจแขกอะเจ้าบีมอะ
เปิดเท่ได้มากเลย
นี่พี่อะไรเนี่ย
เจทศักดิ์
ไปเจท่าศักดิ์เฮ้ยไม่ธรรมดานะครับ
จริงเนี่ย
เจท่าศักดิ์ บีม กันเถอะ
ไม่กันพี่ก็พูดแล้ว
ตามแผนที่เราวางไว้อะ
เออที่ฝนหัวคิวของใครวะเนี่ย
ซื้อไอ้บีมมันซื้อมา
บีม บริการอย่างนี้โอ้โหคู่ต่อสู้ไม่มีฝนเลย
โอ้ <laughs>
ไอ้นี่ก็แป๊ก
เมื่อคืนเล่นแบบไม่ฝนหัวคิวที่ฝนหัวคิวหมด
โอ้โห
<laughs> เล่นหนึ่งก็ที่ฝนหัวคิวไม่มี
น้ำอันนั้นเนี่ยนะ เยี่ยอะไรส่งเหรอ
สอง
จบเนี่ย
นี่เก็บคลิปไว้ก่อนครับเอาไว้ดูก่อนว่า
วันหลัง
แม่นแม่นหรือไม่แม่น
วันหลังไปเยือนวังมูได้ไปทำคอนเทนต์ได้
นะ
เออไปเลยโต๊ะด้วยไป12นะ
โต๊ะ 12 โอ้
เจเจใช่ไหม
12ก็ยิงไม่เข้าเอง
ไปเลยโต๊ะสวยๆทำห้องอย่างสวยเลย
ไปบีมไปเดินสายเลย
เออยืนไปเล่นได้มือเดียวกันหมด
โอ้โห แม่นนะยิงตะลุงนั่นนะ โอ้โหเข้าไงวะนะ มีลูกสูตรด้วยเหรอ
ยิงใส่กันเจอ
เดี๋ยวต้องจ้าง
โอ้ไม่ธรรมดานะมีลูกทรงลูกสูตร
เดี๋ยวจะจ้างไอ้บีมเสิร์ฟหัวคิวให้นะ หัวคิวบางแล้ว
ไปได้นะไอ้เบิร์ดของโยกกู้กับบีไอ้เบิร์ดไปกู้กับใครก็ได้เล่นได้ทำคอนเทนต์
เออ เบิ้ลเหรอ
ทำคอนเทนต์ได้
เออ
เป็นบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศ
ที่ ริมน้ำน่านเลย
เออ
เหมือนรีสอร์ทอะ
โต๊ะ12
โต๊ะเพื่อน
เออเอาวันหลังเราไป
เพื่อนนิสัยดีกับข้าวเพียบเราเพียบ
เล่าเพียบ
ห้อมไปกินเลย
เดี๋ยวร้านอาหารสั่งได้ใช่ไหม
เมื่อคืนซัดตี 4เลยเหรอ
อาหารไม่ต้องสั่งมีกับข้าวให้กินพร้อม
บริการเหรอ
เออกินเพื่อนกินทุกอาทิตย์ติดกับอยู่
พี่ก็สั่งของคิวมา
โอ้เมื่อกี้ไอ้บีมลูกเมื่อ
ตัว
เออ
กี้ก็ลูก 60-70% นะครับเจ้าบีมไม่เอานะครับ เจท่าศักดิ์ว่าไง พี่เจท่าศักดิ์มองดูเหลี่ยมแล้วอะ จะกินอะไรแค่นั้นแหละดูแล้วดูทรงแล้วมองไปที่ดำนะครับ
เก็บหมดนะเนาะ
รู้ผมไม่รู้แดงไง
ไม่รู้ว่าโค้ชปุ้ย <laughs> เอามือปืนไหนมานะครับ
นักมวยแย่เลยอ่ะไปขายของกันด้วยไงมือเดียวกัน
อ้าวโอ้ยยิงอย่างนี้เขายังชั่วหน่อย
เอาผมปล่อยบอกว่าลูกเนี้ย
โอ้เหมือนยิงอ้อย ลูกนี้เหมือนยิงอ้อยนะ
ไอ้เบิร์ดเล่นกันอยู่ก็เล่นอยู่ในบ้านพี่หลวงฮะ
สามเม็ดอยู่นะ เอาเหลือ2 ยิงลูกเมื่อกี้ค่อยยังชั่วหน่อยนะครับก็คือว่าโอเค
ตอนพี่วันมาเขาหัวเราะก็จะตาย
โอ้พี่หวันแม่น ยอมเลยฮะ
พี่วันแทงไม้อยู่อย่างนี้ แทงไม้
แม่นสุดๆ
ไม้ขวา
ความจริงน่าจะเอาพี่วันมาแล้วก็ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ไม่มีใครเชื่อนะว่าแต่งแม่น
ต้องถ่ายตอนเขาแทง
เออ
แล้วทำคอนเทนต์ได้
แล้วเมาด้วยโคตรเมา
เราไปซูมอย่างนี้เลย
เดินนะ
ซูมตอนแทงเลยแล้วก็ให้เห็นเลยว่าลง
เอ อ เออ
ลงจริงงงนี่โคตรงงเลย
เหมือนสับ เหมือนโรนัลโดสับขาลอกอ่ะ
ไปเล่าไม่มีใครเชื่อนะ
เหมือนโรนัลโดสับขาลอกอ่ะ
<laughs> กล่าวว่าโม้เลยอะ
โอ้โหเข้าแล้วออก ตอนนี้เหลือ2 เม็ดนะ
เหลือสอง
เหลือ2 เม็ดนะครับเจ้าบีมว่าไงจะแก้สถานการณ์แบบไหน เอากลางรูกลางรูทำตัวกินเหลืองนะครับไม่ธรรมดาเอาแค่ลงพอแล้วมั้งบีมลูกเล่นไม่ได้อะ
เดี๋ยวต้องเดินสายแล้วแบบนี้
มือเดินสายพี่
เล่นได้งงเป็นมือลายเลย
เออ ได้เท่ากันหมด
ไปเจอก็เจอไอ้ซิ่งพวกมือนั้นทั้งนั้นเลยนะเขาว่าลุงโยกก็ไปคู่ไอ้เบิร์ดมาอยากไปเปลี่ยนบรรยากาศมีเพลงฟังคาราโอเกะร้อง
ยังไงติงอะเล่นได้มือพอกัน
ไปนอกไปเล่นคู่ไปทำคอนเทนต์ ใช่
เป็นเสียบไป
ได้แล้วคลิปนึง
<laughs> ไปทำคอนเทนต์เสียเป็นหมื่น
เขาก็เล่นราคาแพงเขาก็เล่นไปเล่นลูกราคาตั้ง
ราคาแพงเขาหุ้นกันใช่ไหม
40 เขาหุ้นกัน เขาเล่น
แต่ลุงยกเขาขั้นต่ำ100
อ๋อ
เล่นได้ร้อยนึง
ลูกหยกถ้าไปไม่รู้มือไม่เล่น5 บาท 10 บาทพอถ้าไม่รู้มือโดนมาแล้ว
ร้อยหนึ่งก็เล่นได้ มีเยอะเลย
บีมกระซวก โอ้ดูเขาเก็บข่าวเฮ้
อยู่ที่
ไม่ชวนจาระบีมาเชือดบ้างอะ
จาระบีหมดไปแล้วก็คือนะ
หมดเลย กลมปุ๊บแทงปั๊บอะ
เหลืออะไรตอนเนี้ย
หาย
มีอีกมือนึงกลมปุ๊บแทงปั๊บ
ไม่มีการเล้งเหรอ
ไม่มีเล้ง
ป้องนี่เลย
นี่เลยไปถึงครับ
ว่าไง
ถ้าแม่นๆเลย
เออเอาแม่น
ถ้าไม่แม่นลงเลย
ทำไมนะ พูดดีๆ กินข้าวเหรอ
กินน้ำได้ป่ะกินน้ำอ่ะ
เออ
น้ำหมีเดี๋ยวเอามา
น้ำเปล่า เปล่าพอวันนี้
ป่าปิ๊กมาแล้วกูเห็นนะ โดน เขาเสยขนาดลูกจะเข้าอยู่เลยตีออกอ่ะ
ตะวันฉายเลยตาบวม
ตะวันฉายตะวันฉายตาบวม
ตาบวมแต่ชนะ
ตาพูดเลยแต่ว่าจ่ายอะ
แม่ง โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักที่หาย ก็จ่อไม่ได้นะครับเขาก็ถ้าลูก 70-80% ก็ลงนะครับสำหรับเจท่าศักดิ์นะครับไม่ธรรมดา
อยู่มาแล้วต้องเน้น จ่อ
เอาตัวเหี้ย
เป็นประมาณหนึ่งก่อนนะ
แผนการวันเดี๋ยววันนี้พี่เจท่าศักดิ์ก็จะคู่กับพี่ต้นวังตอนะครับส่วนลุงหยกก็จะคู่กับเจ้าบีมนะครับเดี๋ยวถัดจากเกมนี้นะครับก็จะได้เห็นฝีมือของลุงหยกแล้ว
ไม่มีคำต่อท้ายเหรอ
นะ
ต้นบางตอน
หนึ่งแข่งไหม
ต้นวังตอสิ่งนักบิดเขาใช้ฉายาเมื่อคืนนะโอ้โห
หนุ่มน่าจะน่าดู
โอ้โหสิ่งนักบิด
ไกล
เป็นธรรมเนียมธรรมเนียม
โอ้โหอันนี้มันความจริงมันต้องบิดลูกท้ายก็ยังโอเคใช่ไหมอันนี้มันบิดกลางกออ่ะ
บินหมดโต๊ะ
หมดพอดีหมดพอดี
บิดแม่งตั้งแต่กลางเกมอ่ะ คุ้มหรือเปล่า
สองอ่ะ
2 เมตร คุ้มหรือเปล่าครับ สำหรับเจ้าบีมลูกนี้คือลูกซ้อมเลยนะฮะ
มีกระสอบอะไรเปล่าได้เก็บขวดไว้ให้
นี่ เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง ก็น่าจะเล่นกันได้นะครับถ้ายิงประมาณนี้ก็ ไม่ชุกชักชุกชัก
เฮ้ย
เหลือหนึ่ง
โอ้โห หนักเลยบีมลูกเนี้ย
มายังไงต้องย้อนวะ
ชมพูช่วยชีวิตแม่ดีนะเป๋ออกอะ
สอง
พี่เจมา2นะครับ
วันลงตัวที่เป็ดแค่สนุก3 ลูก เปลี่ยน โอ้ไทย
เฮ้ย นุกครับนุกแม่เบม
ไม่
เห็นอยู่นะครับ เกือบไม่ถูก โค้ชปุ้ยนะครับหามือแรงมาหน้าดูนะครับวันนี้วิ่งหาทั้งวันนะครับเอามาคู่กับพี่ต้นวังตอ
วิ่งหา7-8 คนนะวันนี้
<laughs> ไม่มีใครว่างเลยนะครับก็เลย
ว่างเลย
ไปได้เจท่าศักดิ์มา
ไปคว้าตัวมันจากเซเว่นเลยนะ
โอ้ค
ตัดยาคณะอีกด้วยนะ
ว้าตัวมาจากเซเว่นเลยนะครับ
ตัดยาขนาดเซ็ตเอามาเลยนะ ฟองเลย
ไปนำ
เจต้องแบบ
เจท่าศักดิ์มา2โอ้เซฟข่าวดีมากข่าวติดชิ่งเลยฮะดูนะครับ
คิวเก่ง
กัน
ทำไมแทง
เล่นอยู่โรแวง
ทำไมแทงมันดังแป้งแป้งแป้งกันไม่รู้
เออมันเป้งมันปิ้งปิ้งอย่างนั้น
กันเซฟข่าวดีมากนะครับสำหรับเจท่าศักดิ์
คิวมาจากบ้าน เจซิ่งแทงมันไม่ใช่อยู่เพื่อนอยู่โต๊ะเลยอยู่ชาเพื่อนเคยกินอยู่กับชามั้งใช่ไหมเออ โต๊ะชาน่ะมันสร้างบ้านมาอยู่ตรงริมน้ำนั่น เฮ้ย
ไปแวบไปดูอยู่
ถ้าไม่มีที่
นี่ถ้าว่าชอบกินเหล้านี่ บรรยากาศดี
บรรยากาศดี
เปิดประตูไปนี่เจอเจ๊เลย
เดี๋ยวมาก็มาอยู่ไหมนะ
เปิดประตูไป
แกชวนอยู่นะเอาเบิร์มาเล่นเว้ยเบิร์มาเล่นด้วยกันมา
เคยเข้าไปแล้วป่าเต็ม
ถ้าไม่มีที่นอนไปได้
อืม
มีห้องพักด้วย
มีห้องพักด้วยเหรอ
มันก็เหมือนเปิดเหมือนรีสอร์ท
เนาะอ๋อ
ไม่มีที่นอนไปได้ ไปแอบใส่วันที่วัน
กันนะครับลูกนี้เจ้าบีมก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ สนุกด้วยนะครับลูกนี้แต่ก็น่าจะแก้ไม่ยากนะครับ โอ้ยห่างเยอะครับห่างศอกกว่า <laughs> ลูกนี้ เอาอีกทีนึงเหลือหนึ่งนะ
เหลือหนึ่ง
ห่างศอกกว่า
มีทีนึง ไม่ได้แทงเลยนะ เนี่ย
นะ
ตั้งแต่เล่นกับพวกมึงตอนนั้นนะ
ไม่แทงเหมือนกัน
เนี่ยไม่เคยแทงเลยเนี่ย
ควักมาจากไอ้คณาเลยเหรอ
จากคนคณามาเลยนะ
เอามาอย่างนี้ถ้าประมาณนี้ก็เล่นกันได้นะครับไม่หวือหวาไม่ใช่มาถึง โอ้อย่างลุงวันนะแทงชวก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 อย่างนั้นไม่ไหวอะ
ไม่เราพลาดรู้ตีเนาะ
แล้วก็
แทงกันรู้ตี
แล้วก็โคตรเมาอะเมาสุดๆยังแม่นขนาดนั้นนะถ้าไม่เมาก็สู้ไม่ไหวแล้ว
เห็นซ้ายขวาซ้ายเลย
รองเท้าไปไหนคณะ
พ่อจ๋า
ไม่
มีกับอุ้ยพ่อจ๋ามีกับโยนอะรถของเล่นที่มันมีเหล็กอะโยนใส่กระจกอะกระจกเกือบแตก
ไปเล่นเดี๋ยวกระจกแตก
หาย
ไปเล่นในห้องกันดีๆไป
ไอ้มิกมันนะไอ้มิกมันโดน
เดี๋ยวพี่คิวมาเดี๋ยวพ่อ
ไอ้มิกมันโดนไง เย้
เดี๋ยวพี่คิวมาพ่อไปซื้อข้าวให้กิน
เย้
สกอร์เจ้านะครับตอนนี้ก็
เอา
เมื่อวานเหมือนหิวข้าวด้วยว่ะข้อเสียเลย วันนี้ฝากซื้อกล่องนึง
เดี๋ยวรอชิวมาก่อน
กินมาแล้วจะไปบ่ายครับ
มากกว่า
กว่าเยอะเลย
ดูเจ้าบีมนะครับลูกนี้ก็ ต้องกันนะครับเพราะมันเลยไปไกล
โต๊ะมันเป็นคนเอามือเบาแวเลยรับตาแทงเมื่อวานเซ็ตเลย
หลับตาแทง
รับตาแทงนะลูกลงรู้อยู่แล้ว
ไม่ได้ครับต้องหลับตา
พวกนี้ไม่เข้าก็ออกเลยเนาะ ไกลด้วยอ่ะ
ลูกมั่นใจต้องหลับตา
โอ้รับตาแทงนู่นน่ะ ปวดขี้เลย
ปวดขี้ แทงยุไม่ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลยโอ้
ไอ้ติงตลัดหัวเลยครับ
วันนี้จะพาความไว้ให้ดู
บีมกันไปดูเจ้าบีมกันนะครับลูกนี้ว่ายังไงจะกันได้ดีหรือเปล่า
ผมก็มีสิทธิ์
เข้าไว้อย่างเงี้ย
ดูหนึ่ง
ใส่ชิงเลยต่อเข้าหลุมนู้นนะบีม ตอนนี้เจ้าบีมพลิกกลับมานำนะครับ แก้ง่ายนะลูกเนี้ย <laughs> ไอ้บีมใส่จริงนะครับ พี่เจท่าสัก
กู
น่าจะ ไม่พอนะเหลี่ยมนั้นพอเหรอ
เอารุดล็อก มาต่อเนี่ยนะ
เจท่าสักเล็งดูนะครับว่าจะแก้เหลี่ยมไหน บีมน้ำหนึ่งเหรอ บีมมานำนะครับตอนนี้ถือว่า
แนวต่อ
โอเคนะครับคู่นี้ก็คือเล่นกันได้นะครับไม่ได้ยิงจุกจักจุกจักจุกจักกันนะลุงหยกก็โอเคอยู่ อ๋อเขาสองสามชิ่งเอ้าเลย
เซ็ตเลย
เอาเข้าอีกตั้งหากขาวจะบีมมาสองครับได้จุดโทษ จะทำตัวมากินชมพูยังไงนะครับดูเจ้าบีมจะกินชมพูหลุมไหน ถอยมาหน่อยยิงหลุมกลางเลยมั้ง หน่อยเดียวพอ หลุมกลางเน้นๆจะบีมมาสามครับ
ถอดไปก็ได้นะ
เจ้าบีมมาสี่ครับ ถือว่าเปิดศักราชได้ดีนะครับ โอ้โห เลยหลุมกลางหน่อยเลยหน่อยเลยยังช่วยยังชั่วครับ ตรงนี้นับ2 เม็ดนะครับ
เบอร์เหนอลูก
ไม่
เป็นยังไงลูก
เดี๋ยวนี้สวยนี่ครับ
อะไรนะเนี่ย
สี่
โอ้โห
<laughs> สี่เป็นหกโอเคสำหรับเกมนี้เจ้าบีมก็ เบ็ดเสร็จนับไปได้6 เม็ดนะครับ โอเคไหมบีม เยี่ยมเยี่ยม
ยี่หรือร้อย
100เนี่ย
ขาลุงต้นนี้
มาต่อไปนะครับกดติดตามด้วยครับเดี๋ยวจะไลฟ์สดนะครับลุงหยกคู่กับเจ้าบีมนะครับพี่ต้นคู่กับพี่เจ
ยี่ไม่ใช่เหรอ
คนเดิม
ไม่ร้อย